จะมารีวิวเตาให้ดูนะคะ เตาตัวนี้ก็คือตัวที่พี่ใช้อยู่ทุกๆครั้งนะคะ ใช้ตั้งแต่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีทาคลิปมีเขาเรียกว่าเอ่อ เอฟ ซี คนแรกนะคะ จนถึง หกหมื่นห้าพัน คนนะ ก็คือใช้ตัวนี้เลย ตัวนี้พี่จะไม่เอาไปบ้านใหม่นะคะ จะทิ้งไว้ที่นี่นะคะ จะทิ้งไว้ให้แม่สามี แต่ว่าอาจจะเอาไปแต่ว่าอาจจะไม่ใช่เดี๋ยวนี้เนาะ จะมารีวิวให้ดูก่อนว่าตัวที่พี่ใช้นะคะเป็นเตาติ้ง เตาติ้ง ห้าสิบ ลิตร ขอโทษนะพี่เหนื่อย พี่ยังย้ายบ้านอยู่เลยเนี่ย แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้เอาไปไง จะเอามารีวิวให้ดูก่อน ก็คือว่าปกติแล้วพี่ใช้ตัวนี้ แต่ว่าคนที่จะซื้อมาเพื่อทำเป็นการค้าเนี่ยพี่ไม่รู้ก็คือให้ไปดูที่เขาเรียกว่าอะไร ไปดูพี่กูนะคะ ไปดูใน Google ได้ แต่ว่าตัวนี้ใช้อบกินของที่บ้านค่ะ ที่บ้านทำให้ที่บ้านกิน ประเด็นหลักๆคือต้องไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ลิตรนะของพี่มันถึงจะอบขนมปังของพี่ได้ แล้วก็ ดูนะดูปุ่มมันจะเป็นเตาติ้งค่ะ เตาติ้งก็จะมีเวลา ส่วนของพี่จะใช้ยี่ห้อนี้นะคะ เนาะของตุรกี แล้วก็ มันจะมีเวลาค่ะ ปรับเวลาได้ แต่ส่วนมากพี่ไม่ใช้หรอก พี่ไม่ใช้เพราะว่าพี่จะใช้ดูเอา ปรับ เอ่อ เขาเรียกว่าอุณหภูมิอย่างน้อยนะคะ สำหรับขนมปัง ขนมปังที่พี่ อบ อยู่ประจำเนี่ย จะต้องปรับได้ไม่ต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบ องศา นะ จะต้องปรับได้ไม่ต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบ องศา เพราะอะไร เพราะว่า ตัวพี่เนี่ย ตัวมีนาหรือตัวพี่เนี่ยนะคะ ขอเรียกเป็นพี่แล้วกันเนาะ ปกติชอบอบขนมปังที่ไม่ใช่ขนมปังนิ่ม ซึ่งถ้าขนมปังนิ่มเนี่ยนะ มันจะประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาได้หมด แต่ว่าถ้าเป็นขนมปังปกติ หรือว่าเป็นอาหารตุรกีอะไรพวกนี้มันจะต้องอบไฟแรงค่ะ ประมาณ สองร้อยห้าสิบ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ก็คือนี่คือประเด็นหลักของพี่เลยนะ คือถ้าพี่ซื้อเตาอบ มันจะต้อง ความร้อนมันจะต้องไม่ต่ำกว่า สองร้อยห้าสิบ องศา นะ แล้วก็ ไฟเนี่ยค่ะ ปรับระดับก็คือจะปรับไฟบนได้นะคะ แล้วก็ปรับไฟล่างได้ ปรับไฟบนไฟล่างได้ แล้วก็เปิดพัดลมได้ ทำไมต้องเปิดพัดลมได้รู้ไหม เพราะว่าถ้าเราอยากให้ขนมปังหน้าปริหน้าแตก เราจะต้องเปิดพัดลม นี่ก็คือตัวนี้นะคะ ตัว ห้าสิบ ลิตร เท่านั้นเอง เปิดออกมามันจะมีข้อดีข้อเสียนะ หนึ่งคือเตามันเตี้ย มันเตี้ย พี่อบเค้กปอนไม่ค่อยได้ ตัวพี่เนี่ย เนี่ย พี่อบเค้กปอนไม่ค่อยได้ แต่ถามมันกว้างไหม มันกว้างเลยแหละ มันกว้างมากเลยแหละ แล้วมันอบขนมได้ดีเลยแหละ นี่ แต่ว่าตรงเนี้ยค่ะ ตรงช่องที่เขาใส่ถาดเห็นไหม เขาจะไม่ได้เป็นตะแกรง เวลาเขาใส่ของหนักอย่างถ้าอบไก่งวงเนี่ยอบไม่ได้นะ ต้องอบชั้นล่างสุด เนี่ยค่ะของพี่เตาพี่เป็นแบบนี้ก็คือข้างล่างเป็นแบบนี้นะก็คือ เนี่ยช่องที่เขาเสียบถาดเนี่ยเขาเป็นแบบนี้ถ้าเราใส่ไก่งวงตรงช่องตรงกลางเนี่ยไม่ได้ เพราะมันหนักมันจะร่วงมันจะต้องอบชั้นล่างสุดแบบนี้ มันจะต้องเอามาอบชั้นล่างสุดแบบนี้มันถึงจะอบได้ นี่คือข้อเสียเพราะตรงเนี้ยเพราะมันไม่มีตรงเนี้ยพี่เลยไม่ชอบตรงเนี้ยพอมันใส่ตรงเนี้ยมันอบได้แต่ขนมปังเบาๆอะไรแล้วก็พวกเขาเรียกว่าอะไรนะพวกกับข้าวที่มันเบาๆอะค่ะเท่านั้นเอง กระจกเป็นกระจกสองชั้นค่ะกระจกสองชั้นเนาะ จะเห็นได้ว่าพี่ย้ายย้ายบ้านแล้วไงมันก็ยังมีของอยู่เนาะ เนี่ยค่ะเป็นกระจกสองชั้นแล้วก็ไฟไฟค่อนข้างเสถียรไม่มีปัญหาอันนี้คือตัวแรกนะคะเดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวพี่จะไปรีวิวตัวใหม่ให้ดูตัวใหม่ที่บ้านใหม่อะนะที่ซื้อเอาไว้นะคะ เอาตัวนี้จบแค่นี้ไปก่อนเนาะสีชมพูแปลนเลยเห็นไหม เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะอันนี้คือเตาอบใหม่เตาอบอันใหม่ของพี่นะคะเตาอบอันใหม่ของพี่กี่ลิตร ไม่รู้สิ จำไม่ได้แล้วว่า ใหญ่กว่าเตาอบเดิมนะคะเป็นสีขาวเป็นกระจกสีขาวนะคะก็เดี๋ยวมารีวิวกันเลยแล้วกันว่ามันเป็นยังไงน่าจะประมาณเก้าสิบลิตรอะค่ะนี่นะคะเหมือนเดิมค่ะเป็นปุ่มปุ่มอุณหภูมิเนาะปุ่มอุณหภูมิว่ามีตั้งแต่แปดสิบองศา หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบก็คือถ้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าพี่ก็จะปรับมาตรงนี้ มันไม่มีปัญหาสำหรับเราอยู่แล้วแล้วก็สองร้อย สองร้อยสามสิบแม็กนี่น่าจะเป็นสองร้อยห้าสิบหรือสองร้อยแปดสิบนั่นแหละก็คือถ้าเราซื้อเตาอบอะนะถ้าจะอบขนมปังสูตรของพี่ที่เป็นขนมปังปกติขนมปังเบสิกอะค่ะควรจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะความร้อนไม่ต่ำกว่าสองร้อยห้าสิบ เนาะแล้วก็ ไฟค่ะจะปรับได้ยังไงอันนี้เป็นแบบเปิดไฟปกติ ละลายน้ำแข็ง เปิดไฟบนได้นะคะปรับไฟล่างได้ไฟบนล่างพร้อมกันได้แล้วก็ไฟบนเปิดพัดลมไฟล่างเปิดพัดลมแล้วก็เปิดพัดลมทั้งคู่ก็คือเปิดพัดลมได้จริงๆแล้วสองตัวนี้มันไม่ต้องมีก็ได้นะ สองตัวนี้คือไฟบนไฟล่างแล้วเปิดพัดลมไม่ต้องมีก็ได้จะมีแค่นี้ก็ได้คือไฟบน ไฟล่างไฟบนล่างแล้วก็เปิดพัดลมแค่นี้ก็พอค่ะได้เหมือนกันตัวนี้จะเป็นปุ่มกด กดออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็เก็บเหมือนกัน นะคะ เป็นดิจิตอลค่ะใช้ไม่เป็นค่ะบอกเลยว่าใช้ไม่ได้ใช้ไม่เป็นใช้เป็นแต่งี้ เป็นแบบ standard ตัวเตาอบตัวนี้เดี๋ยวดูข้างในกัน ข้างในค่ะที่พี่บอกว่าตัวเตาเก่าอะค่ะเตาติ้งตรงเนี้ยพี่มีปัญหาตรงเนี้ยเวลาพี่อบไก่งวงหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่อบไม่ได้เพราะว่าเตามันจะร่วงแต่ตอนเนี้ยไม่มีปัญหาแล้วค่ะก็คืออบได้มันจะมีมันจะมีร่องนี้จะมีถาดให้สองใบ มีตะแกรงให้นะคะแล้วก็เป็นกระจกกระจกสองชั้น แบบนี้นะ มีพัดลมอยู่ข้างใน นี่คือเตาอบที่พี่ใช้อยู่ปัจจุบัน ถามว่าราคาแพงไหมไม่ค่ะ ซื้อราคาปกติ พี่เออจริงๆแล้วที่ตุรกีเนี่ยนะคะเขาจะมีเตาอบประมาณว่า จะบอกว่าไงดี เป็นแบรนด์เตาอบเลยค่ะ อบขนมปังออกมาดูดี แต่ว่าราคาค่อนข้างสูงนะ ราคาค่อนข้างสูง ราคาจะประมาณแบบ สี่ห้าพันลีราอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าตีเป็นเงินไทยจริงๆมันไม่ค่อยแพงหรอก มันสองหมื่นกว่าบาท มันสองหมื่นอะไรพวกเนี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วเตาประมาณพันกว่าลีราก็มี พี่ก็เลยเลือกใช้เตาที่ราคากลางๆค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าพี่อบเตา เตาอบอะ ราคากลางๆค่อนข้างไปทางราคาต่ำๆก็คือเตาอบปกติอะเตาอบโนเนมอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเตาอบที่แบรนด์เขาค่อนข้างแบรนด์กลางๆได้อะนะคะ ดูนะ น้องๆก็อบได้ นี่คือความคิดพี่นะที่พี่ซื้อตัวนี้มา คือพี่บอกแฟนเลยว่าพี่ไม่เอาแพง พี่ขอราคากลางๆ เพราะว่า เอฟ ซี ของพี่อะปกติเขาก็จะใช้เตาติ้ง ใช้เตาอบที่ลดราคา คือซื้อเตาอบที่เขาลดราคาค่ะ ไม่ได้ซื้อเตาอบแบบแบรนด์สำหรับเตาอบโดยเฉพาะ ไม่ได้ซื้อแบบเตาอบสำหรับคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนทำขายโดยเฉพาะ ก็คือเราอบตามบ้าน เจออุ๊ยตายแล้วแบรนด์นี้ลดราคา เราก็ซื้อแบรนด์นี้มา มาลองอบดู เหมือนกันค่ะ พี่ใช้ของลดราคา ไม่แพง ไม่แพง ตัวนี้ไม่แพง ตัวนี้พี่ซื้อมาประมาณ เอ่อ เกือบ สองพัน ลีราค่ะ แค่นั้นเอง ราคากลางๆ ไม่แพงเลยนะ บอกเลย พี่ซื้อมาเพื่อ เอฟ ซี โดยเฉพาะ ตัวนี้ถ้าไม่ซื้อใหม่มันไม่ได้ไง เพราะว่ามันมีรู มันเจาะช่องอยู่ แล้วถ้าพี่ไม่ใส่เข้าไปอย่างเงี้ย ช่องมันก็จะโบ มันก็จะน่าเกลียดอะค่ะ หรือว่าใส่เตาติ้งเตาตัวเก่าสีชมพูอะมันไม่ได้ ก็เลยต้องซื้อตัวใหม่มา ซึ่งทดลองอบแล้วนะ ค่อนข้างดี ต้องทดลองอบนะคะ ทดลองอบสักสองสามครั้งอะค่ะ จะดี จะดีมากเลยเตาอบเนี่ย ประมาณนี้นะ รีวิวให้เสร็จแล้วสองตัวนะคะ ใครสนใจแบบไหนก็ลองไปดูกันเองนะ คือเรื่องอุณหภูมิไฟและการปรับระดับมีผลมากนะคะกับขนมปัง แล้วก็ถ้าเตาใหญ่ขนาดนี้ประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ ลิตร อบเค้กปอนด์ได้สบาย อบขนมปังได้สองชั้น แต่ว่าถ้าเป็นเตาติ้งเตาเก่าแบบของพี่ก็ อบได้ทีละชั้นไม่มีปัญหาค่ะ เหมือนเดิมเราใช้กันได้เนาะ ประมาณนี้ไปแล้วนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาทำขนมกัน คลิปนี้ เป็นคลิปที่รีวิวเตาอบให้ดูนะ ว่าสองตัวเนี่ยพี่ใช้ตัวไหนบ้าง และ มันควรจะมีอะไรบ้างสำหรับน้องๆมือใหม่นะคะ ที่ดูคลิปของพี่หลายคลิปแล้ว เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดถอยเตาอบขึ้นมา ไปค่ะ เจอกันคลิปหน้าทำขนมกัน